ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียนกอนะครับ วันนี้ผมจะไปซื้อบ้านใหม่ให้นกผมนะครับ น้องอาถังกับเพ่ยเพ่ยนะครับ จริงๆต่อให้เก่าอ่ะ ผมก็ว่าจะไม่ซื้อหรอกแต่ประเด็นคือมันมีลูกนะครับ แล้วลูกมันก็ตายนะครับ พอมันตายแล้วมันก็กลายเป็นกระดูก แล้วก็เต็มไปด้วยมดนะครับ แล้วมันก็ตายอยู่ในบ้านเก่าๆของมันนะครับ มีมดอยู่ในนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าน้องอาถังกับเพ่ยๆผู้เป็นพ่อแม่คงเหมือนจะอยู่ไม่ได้ผมผมไม่อยากให้มันอยู่แบบนี้นะครับ ผมก็เลยต้องซื้อบ้านใหม่ให้อยู่นะครับ บ้านใหม่ที่จะซื้อให้อยู่นะครับ ก็สนามหลวงสองนะครับ ผมจะไปที่สนามหลวงสองนะครับทุกคนถึงสนามหลวงสองแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังดูบ้านให้นกนะครับทุกคน ว่าจะต้องซื้ออันไหนนะครับได้บ้านแล้วนะครับ บ้านที่ซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มจากเอาหญ้ายัดลงไปข้างในบ้านเลยครับ เพื่อเป็นรังของมันนะครับ มันจะได้เก็บลูกไว้ได้นะครับ เผื่อเวลามันมีลูกนะครับทุกคน เอาไปไว้ที่กรงแล้วนะครับ ให้นกผมอยู่นะครับทุกคน อันนี้คืออันเก่านะครับ ที่ว่าลูกมันตายในนี้แล้วมีมดนะครับ เอาไปทิ้งแล้วนะครับ พอซื้ออันใหม่มานะครับ หวังว่ามันมีลูกอีกได้นะครับ พอมันมีลูกอีกแล้ว ผมจะเอาไปฝากไว้ที่คนอื่นนะครับ พอมันโตขึ้นให้เอากลับคืนมานะครับ ผมจะไม่ปล่อยไว้แบบนี้ให้มันตายแล้วมีมดนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอนที่ลูกของมันมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ผมถ่ายวิดีโอเอาไว้ครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันคลิปต่อไปนะครับ